จับไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์อะไรก็ช่างมัน พงศพัศพงษ์เจริญนะ
ทานโทษครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ ครับผมครับครับ
คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนา
ครับผม
เท่าที่คิดปัจจุบันให้สมใจ
ครับผมครับ
คิด
ครับ
ให้ดัง
ครับครับครับขอบคุณครับยาย อ๋อครับครับ เออ อ่ะอีกคำหนึ่งนะคุณยายนะครับไม่รู้อิ่มยังครับครับกราบขอบคุณครับยายครับ ครับ
ค่ะพี่ค่ะ
โอ้กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับครับครับ
เราจะจะเลือกรอดี
เออ
อยู่ในวัยกำลังทำงาน
เออครับผมครับครับครับกราบขอบพระคุณฮะ
ดีดีดี พลังเยอะมีพลังเยอะค่ะค่ะ
ครับผมครับผมครับกราบขอบพระคุณฮะครับผมครับครับ
ค่ะ แล้วยังไงก็คิดถึงยายคุณตาไปบ้านบางแคมั่งนะคะ
ครับ ได้ ครับผมครับผมครับผมครับ แล้วมีกับข้าวอย่างเดียวตอนเช้า อ๋อเหรอฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ ไปเห็นแล้วอิจฉาตายเลย ครับ เรื่องเรื่องฟันเรื่องเป็นไงมีปัญหาไหมฮะหรือก็ก็มีเหมือนกันแต่มีหมอดูแลเรื่องฟันเรื่องอะไร ครับ
ตั้งนะโมพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออสมัยที่ไปเดินลงพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะพบว่ามีคนชราอยู่อาศัยตามบ้านเนี่ยเป็นจำนวนมาก เพราะว่าลูกหลานส่วนใหญ่สภาพครอบครัวของคนกรุงเทพมหานครนั้นก็ส่วนใหญ่ก็พอลูกๆเข้ามาทำงานนะครับได้งานทำมีครอบครัวก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับเป็นส่วนใหญ่ นั้นช่วงกลางวันเนี่ยก็ก็พ่อแม่ก็อยู่บ้านตามลำพังนะครับอันนี้หมายถึงตามบ้านโดยทั่วไปนะครับที่น้องๆจะต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ตามบ้านก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยกราบเรียนมาแล้วนะครับว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำเป็น เรามีผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน แล้วก็ที่เกินร้อยปีเนี่ยประมาณ สองพันสี่สิบแปด คนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องเฝ้าระวังดูแล ขณะนี้รัฐบาลจ่ายเบี้ยยังชีพเนี่ยอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยก็ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็ แปดร้อย บาท แล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็ พัน บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะประสานกับทางรัฐบาล ว่าเบี้ยยังชีพที่จ่ายคนสูงอายุขณะนี้เนี่ยมันไม่พอจริงๆนะครับ มันมีความหลากหลายในเรื่องของถิ่นที่อยู่เรื่องของค่าอาหาร ซึ่งรัฐบาลจ่ายเนี่ยจ่ายในอัตราที่เท่าเทียมกันหมดทั้งประเทศ แต่ผู้ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครนั้นมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เปรียบเทียบได้ชัดเจนกับจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือทางรัฐบาลเนี่ยได้กรุณาเรื่องเบี้ยยังชีพให้กับ ผู้สูงอายุที่เป็นภูมิลำเนาอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนั้นได้มีโอกาสที่จะได้เบี้ยยังชีพเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะทำได้สักพันบาทหรือพันสองร้อยบาท ทุกคนนะครับ ไม่ต้องเฉลี่ยตามอายุ เพราะทุกคนก็มีค่าใช้จ่าย คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุตอนเช้าก็ออกไปตามสวนสาธารณะบ้าง กลางวันก็ต้องไปหาโอกาสพักผ่อนบ้างนะครับ ทั้งทั้งเพราะว่าทุกคนก็ตรากตรำทำงานมาตลอดชีวิต ข้าราชการส่วนใหญ่พออายุ หกสิบ แล้วก็ก็ต้องเกษียณนะครับ ที่ทำงานทางภาคราชการอะไรต่างๆ หรือว่าภาคเอกชนหลังจากอายุ หกสิบ ก็ก็ก็ที่จะต้องดูแลช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งการขึ้นรถเมล์ เรือหรือ บี ที เอส ต่างๆนี้ก็ผู้สูงอายุก็ฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ก็จำเป็นที่ต้องมีรายได้เนี่ยติดกระเป๋าไว้ในการที่จะดูแลตัวเอง เพราะว่าเด็กๆก็ต้องไปทำงานกันหมดนะครับ ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านบางแคนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแลอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังเห็นว่าก็อยากจะเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่าจริงๆแล้วบ้านบางแคเนี่ยก็ก็มีผู้สูงอายุเนี่ยเกือบๆจะสามร้อยคน ถ้าเข้ามาที่นี่เนี่ยเบี้ยยังชีพก็ก็ไม่ได้รับแล้วนะครับ ถือว่ารัฐเนี่ยเข้ามาดูแลนะครับในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณยายเหล่านี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับ เพราะเท่าที่ไถ่ถามเนี่ย ก็ก็มาหลายครั้งแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีลูกมีหลานนะครับที่จะมาดูแลปีนึงก็อาจจะมากันสักครั้งหนึ่งเนื่องในโอกาสวันเกิดตัวเองบ้างหรือวันเกิดคุณพ่อคุณแม่บ้างก็พาลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนั้นช่วงชีวิตอีกสามร้อยกว่าวันเนี่ยก็อยู่ตามลำพังด้วยความเงียบเหงา นั้นก็ก็ตรงนี้ผมก็จะเชื่อมต่อกับผู้สูงอายุของคนกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะดูแลอย่างไรถึงจะให้คนกรุงเทพมหานครที่เป็นผู้สูงอายุมากกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น คนนั้นได้มีกระบวนการในการที่จะได้รับการดูแลเช่นเช่นเดียวกับรัฐบาลที่ดำเนินการให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสอนสานต่อกันแล้วก็อยากจะทำให้เป็นทั้งระบบนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์เรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับทุกคนจะได้ตระหนักดีว่าพวกเรานั้นมีความห่วงใยนะฮะเป็นลูกเป็นหลานก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยได้อยู่ในบั้นปลายชีวิตเนี่ยอย่างมีความสุขและก็
รอรอรอ รอจริงๆรอ
เชิญน้อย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 
ลุงลุงอย่าเข้าครับ
ได้ได้
เอาเย็นตาโฟชามหนึ่งเดี๋ยว
แล้วใครจะได้กินชามนี้ครับเนี่ย ใครอยากกินชามนี้
เอออายุมากเอาไปสามลูกเลย
เอาเอาพิเศษนะเอาพิเศษ เบอร์เก้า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  เบอร์เก้า ใครจะได้ชามนี้
นี่ห่อห่อกลับบ้านครับขอไปทานที่บ้านนะครับ
ต้องใส่เยอะๆใส่เยอะให้แม่ค้าขาดทุนเลย
จุดรถไม่เอานะคะจุดรถไม่เอาแม่ค้าเยอะไหมคะแม่ค้าเยอะไหมคะ
นี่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 ใช่ไหม จะได้มีแรงเดิน
แรงเดินใช่ใช่ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
ดีขึ้นนะครับในโอกาสนี้ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณพวกเรานะครับเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆในประชาธิปไตยก็ส่วนหนึ่งและกรเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพวกเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
เก้านะครับเก้าเก้า เก้านะครับพี่น้อง เก้านะครับ
ผู้ว่าเชิญทางนี้หน่อยค่ะผู้ว่าเชิญทางนี้หน่อยค่ะเชิญทางนี้หน่อยค่ะทานน้ำก่อนนะคะ น้ำก่อนนะคะ หมดแล้วค่ะ
น้ำอร่อยมากชื่นใจ
น้ำไปนะคะ
ครับ
มีโปรแกรมว่า
มากครับ
สวย
มากนะครับขอบคุณจากหนูนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ